คุณผู้ชมครับ คุณยังจำฝันร้ายของการสุ่ม Daily Quest ให้ได้ quest ของนาย เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Garcia กับคู่หูคู่ฮาของเขา Lutong ได้ไหมครับ เขากลับมาอีกแล้ว และเขาอยู่ข้างหน้านั่น ซึ่งใช่ครับ การที่ quest โลกของ Garcia และ Lutong ตรงหน้าเรานั้นจะมาปรากฏขึ้นที่นี่ได้ คุณจะต้องผ่านสัพเพเหระสารพันขั้นตอนมากมาย ที่คุณจะต้องทำ quest โลก ไล่มาตั้งแต่สุเมรุที่เป็น quest อะไรนะ บทสรรเสริญแห่ง Garcia ของขวัญแห่งความเข้ากันได้ ซึ่งก่อนหน้าที่มันจะปลด quest โลกคุณจะต้องไปผ่าน quest รายวันทั้งหมด หกรอบ เจ็ดรอบ แปดรอบ หรือหรือเฮียอะไรกี่รอบก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าผมเคยทำคลิปไว้ก็แล้วกัน เอาเป็นว่ามันต้องทำ quest Daily Commission หรือรายวันซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ซ้ำแล้วและซ้ำเล่า ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก่อนที่ quest โลกมันจะขึ้น และเมื่อคุณทำ quest โลกเสร็จ มันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงหน้านี้ ทันทีที่เราอัปเดต patch สี่จุดหก กันขึ้นมา นั่นเอง ก็คือมันเป็นตอนต่อของไอ้
子供たちは今頃どうしている
quest ซีรีส์รายวันอันแสนยาวนานนี้ ซึ่งก็
好きにすれば。
ข่าวดีสำหรับคนที่มาเล่นทีหลัง หรือคนที่ยังไม่เล่นก็คือ คุณจะมีระบบการ rate up quest ที่ยังไม่เคยทำและมี achievement หรือมี quest โลกมาเกี่ยวข้องคอยช่วยเหลือ ซึ่งจะต่างจากยุคสมัยที่ผม suffer ลิบลับเลยครับ แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าท่านพ่อเขาน่าจะรำคาญผมแล้วผมพูดเยอะ งั้นซูมหน้านิดนึงแล้วกันมุมนี้กำลังดีเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาพากย์ quest กันเลยแต่ก็ ไปดู intro ผมกันก่อน
Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's
Richman Shop อันดับหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาถูก ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งลดเยอะ เติมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ เกมอื่นๆ อีกมากมายหลากหลายให้เลือก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งถูก ทั้งคุ้ม ทั้งไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ท่านพ่อครับลุกครับ ขอโทษครับที่พูดนาน หนูผิดไปแล้ว ก็ก็ต้องทักทายคนดูเขาหน่อยไหมล่ะ โอ้ย Garcia มึง กูเจอมึงตั้งแต่ที่หลีเย่ เสร็จปุ๊บก็ เท่าไหร่วะ อินอินเนสมะเคยเจอปะจำไม่ได้แล้ว แต่เคยเจอที่สุเมรุแน่นอน เพราะสุเมรุนี่คือ trauma มาก กู suffer กับ Daily Quest ของมึงมาก โคตรหลายรอบ อ่ะ มา นี่เจ้านาย บางทีพวกเราควรไปที่เมืองเพทริคอร์ก่อนนะครับ แม้ว่าคุณซาเวียและคุณเฟลิกซ์จะไม่อยู่ แต่คุณเมคันเทรกับคุณบาบิสน่าจะยังอยู่ในเมืองนะ บางทีพวกเขาอาจจะให้คำแนะนำหรือชี้แนะคุณได้ อย่างน้อยที่สุด คุณก็ยังระบายให้พวกเขาสองคนฟังได้นะ ไม่ละ Lutong ไม่เอาดีกว่า ตอนนี้งานวิจัยของเมคันเทรกับบาบิสกำลังไปได้ด้วยดี คราวก่อนพวกเขาเขียนจดหมายมาบอกฉันว่า มีคนที่ฉลาดฉลาดคนหนึ่งจากศูนย์วิทยาศาสตร์ Fontaine เดินทางมาที่เมืองเพทริคอร์ คนที่ชื่อบอสเวตมีความรู้และคำแนะนำมากมาย ก็เลยช่วยพวกเขาแก้ไขปัญหาได้หลายอย่าง แต่ฉันน่ะ Garcia มึงกลับมา Fontaine แล้วเหรอ โอ้ ซี ที เอ็น ยินดีที่ได้เจอนะ นึกไม่ถึงว่าจะได้เจอคุณที่ Fontaine มึงเดี๋ยวมึงได้เจอกูอีกทุกที่แหละ เดี๋ยวไปนัดลานกูก็เจอมึงอีกว่า ถึงแม้ว่าจังหวะที่คุณมาจะบังเอิญเกินไปก็เถอะอย่างกับบุพเพสันนิวาสนะ นั่นสินะ บังเอิญจังเลย แต่ฉันก็ดีใจที่ได้เจอพวกคุณนะ ซิกดีเอ็น โอ้ยเขาดูเหนื่อยมากเลย ขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าเชียว ดูไร้ชีวิตชีวาสุดๆเลยอ่ะ Garcia เป็นที่อะไรเนี่ย พวกเรา เอ่อ งานวิจัยของเจ้านายประสบปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อนน่ะ แต่เรื่องมันยาว เล่าแล้วจะร้องไห้ ตอนนี้พวกเราว่าจะไปเคลียร์บัญชีให้พวกเขาที่โรงอุปรากรอิพิคริสก่อน หลังเสร็จงานแล้ว พวกเราค่อยหาที่เงียบๆคุยกันนะ แล้วพวกมึงทำงานอย่างอื่นด้วยเหรอ นอกจาก เอ่อ สร้างเครื่องจักรอะไรก็ไม่รู้อะ จะเรียกว่างานก็ไม่เชิงหรอก แค่ถูกจ้างไปช่วยทำบัญชีตามที่ต่างๆน่ะ ช่วงนี้ที่โรงอุปรากรอิพิคริสต้องต้อนรับคณะละครมากมาย ก็เลยต้องเคลียร์บัญชีทั้งหมดอย่างเร่งด่วน เพราะงั้นเพื่อรวบรวมค่าเดินทางกลับเมืองเพชรคองพวกเรา ฉันก็เลยรับคำขอนี้แทนคุณ Garcia เขาน่ะ แม่มึงนี่รักกันดีจริงๆนะ เป็นห่วงกันซะขนาดนี้ ใช้ความสามารถไม่คุ้มเอาซะเลยอ่ะ งานบัญชีพวกนั้นง่ายจะตายไป ต่อให้ไม่ใช้เครื่องคำนวณค่า แค่บ่ายวันเดียว ฉันก็ทำเสร็จหมดแล้ว สรุปก็คือ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรวบรวมเงินทุนของเรา เพราะงั้นเราก็รีบไปกันเถอะครับเจ้านาย อ้อ ซี ที เอ็น คุณเดินทางไปกับเราด้วยได้ไหมล่ะ ถ้ามีเพื่อนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างคุณร่วมเดินทางไปด้วย บางทีพวกเราอาจจะหลีกเลี่ยงบางปัญหาที่มันไม่จำเป็นเอาได้นะ ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราเนี่ยจะจ่ายค่าตอบแทนให้คุณด้วย ก็ได้นะ แต่ในเมืองมันไม่น่าจะมีเรื่องที่อะไรเกิดขึ้นปะ มันก็พูดยากอยู่นะ <laughs> เอาเป็นว่าพวกเรารีบไปกันเถอะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ quest ชีวิตของเขาอยู่ที่นั่น หนึ่งใน quest โลกที่ เอ่อดูก่อนรางวัลเป็นอะไร โอเค ถ้ามันไม่มี Primogem แสดงว่าเนื้อหาไม่นานมากครับ เหมือนเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็น side story ข้างทางซะมากกว่า ไปที่โรงอุปรากรอีพิคริส คุณได้พบคนรู้จักที่เจอแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่นครว่าการ Fontaine อ่ะเราไปกันที่โรงอุปรากรกันดีกว่า ไปที่น้ำพุลูซีนกันเลย ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่ามันคาดหวังว่าในเมืองแบบนี้มันจะเกิดเรื่องเชี่ยอะไรขึ้นได้ โจรวิ่งราวหรือเปล่า หรือว่าเดินเดินอยู่จะสะดุดแบบสะดุดขี้มดตายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะ ในเมื่อเขามีความพารานอยไม่ไว้วางใจขนาดนั้น แล้วเขาบอกว่าจะจ่ายค่าตอบแทนเรา ถึงแม้มันจะไม่มีเพชรก็เถอะ แต่ก็มาเขาหน่อยก็แล้วกัน บอกเลยว่าโรงอุปรากรแห่งนี้หรูหราจริงๆ คงทำเงินได้ไม่น้อยแง่แง่โรงอุปรากร เฮ้ย พวกเรารีบไปทำงานกันเถอะ พอทำงานนี้เสร็จแล้วจะได้กลับเมืองเพชรคอกันเลย หลังจากนั้นฉันจะเปิดร้านขนมปังในเมืองสักร้าน และไม่สนใจเครื่องคำนวณค่าอีกต่อไป เออเจ้านาย Lutong นายเป็นอะไรไปทำหน้าแบบนี้ หรือว่านายเห็นหมี เจ้านายดูนั่น โอ้ยวายตะเถน เห็นหมีจริงด้วย หมีกูเนี่ยแหละ อ้าว Garcia อ้าวคุณขยา ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ อ่าเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ อ้างอิงจากเนื้อหาของ quest โลก quest ที่แล้วที่เราทำไปที่สุเมรุ คนที่ Garcia เขาปิ๊ง นี่มันจะบังเอิญเกินไปแล้วอ่ะ บุพเพวะเนี่ยไอสัตว์ เออเจ้านาย ที่คุณพูดเมื่อกี้มันฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยนะ อ๋อ เงียบเลยนะ Lutong Garcia ดีใจจังที่ได้พบคุณกับ ซี ดี เอ็น ที่นี่ ฉันเดาว่าคุณคงมาช่วยเคลียร์บัญชีให้โรงอุปกรณ์สินะ หรือว่าไอ้บัญชีที่เขามาเคลียร์ก็คือ อ๋อยไม่ใช่หรอก คณะละครของเราไม่ได้ทำการแสดงที่โรงอุปกรณ์แห่งนี้หรอกนะ เพียงแต่เท่าที่ฉันรู้จัก Garcia มา เขาไม่ใช่คนประเภทที่จะมาชมละครเพลงยามว่างนะ งั้นการที่เขามาโรงอุปรากรคงเพราะถูกจ้างมาทำงาน ใช่ไหมล่ะ หรือไม่ก็เป็นบุพเพสันนิวาสแน่ใสฉันจึงได้เจอเธอ คุณไคอา ความในใจที่ถ่ายทอดออกมา มันทำให้คุณเหมาะสมที่จะอยู่ข้างกายเจ้านายมากกว่าฉันซะอีกนะเนี่ย ทำไมไม่แต่งกันไปสักทีอ่ะ ไม่มีใครแทนที่พวกเราแต่ละคนได้หรอกนะ Lutong เออฉัน เออ อืม เออไกอา ฉันดีใจที่ได้เจอคุณนะ ฉัน แต่คุณ ดูๆไปแล้ว ไม่ค่อยดีใจเลยนะ งานวิจัยของคุณคงไม่ค่อยราบรื่นสินะ แหม เรื่องนี้ก็เดากันได้เหรอเนี่ย สมแล้วที่เป็นคนรู้ใจอ่ะ อืม อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้รู้สึกไม่พอใจเพราะว่าเจอฉัน แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแย่เพราะว่าคุณหรือว่า Lutong นะนะ ในชีวิตของ Garcia สิ่งที่ทำให้เขาไม่สบอารมณ์แบบนี้ได้ ก็มีแค่เครื่องคำนวณค่านั่นแหละ โหรู้ใจขนาดนี้มึงมึงแต่งกันไปเลยไป ทำไมคุณไคอาถึงรู้จัก Garcia ดีจังเลยล่ะนะ ทั้งที่แยกกันไปตั้งนานขนาดนั้นแล้วอ่ะ อืม อาจจะเป็นสัญชาตญาณของเธอก็ได้นะไบมอนนะ บางทีพวกคุณน่าจะไปนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟสตาร์บัคอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็เมซอน นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะอธิบายไม่กี่คำก็เข้าใจได้นะครับ ฉฉันต้อง เออเออ เออเออไม่สิ ฉันดีใจมากนะ แต่พวกเรา ไม่ต้องห่วงนะ เจ้านาย งานบัญชีพวกนั้นง่ายมาก ฉันจัดการเองคนเดียวได้อยู่แล้ว เจ้านายก็ไปกันหนุ่งกันหนิงกะมุกกะมิกกะงุ้งกันเงี้ย ไปก็แล้วกันนะครับ เจ้านาย คุณคงจะไม่ปล่อยให้คุณไคอา รอจนพวกเราทำงานเสร็จหรอกใช่ไหมล่ะ แบบนั้นมันเสียมารยาทต่อคุณผู้หญิงเขานะ Lutong นายเนี่ยฉันเอาใจใส่จริงๆ เดี๋ยวฉันซื้อกาแฟมาฝากกันแล้วกันนะถ้างั้นนะ ขอบคุณครับ ขอให้คุณกับคุณผู้ชายดื่มกาแฟให้อร่อยนะ Garcia และไคอาเดินออกไปด้วยกันแล้ว พวกเขาไปดื่มกาแฟกันเฉยเลยอ่ะ เหมือนตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีธุระอะไรกับพวกเราเลยอย่างนั้นแหละ อืม ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไม่ใช่หรอก ซี ดี เอ็น หลังจากนี้ต่างหากถึงจะเป็นคำขอของจริงอะ อะไรอะ ต้องหาวัตถุดิบประกอบอาหารว่ะ หรือว่าต้องหาชิ้นส่วน หรือว่าให้กูไปแอบถ่ายรูป <laughs> คุณเนี่ยตลกจังนะ แต่ฉันไม่ทำให้คุณเสียเวลาเปล่าหรอก ตอนนี้น่ะ คุณ Garcia กับฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย ไม่ใช่อันตรายนะ อันตราย เอ๊ะ ทำไมอ่ะ พวกเรา ไปคุยกันทางนั้นเถอะ ไม่อ่ะ ทำไม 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 เกิดอะไรขึ้น ใครมาลอบสังหงสังหารหรือเปล่า ลอบฆ่า ลอบเร้น ล่าสังหาร ตรงนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ ฉันจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะ หลังจากที่คุณช่วยพวกเราดัดแปลงเครื่องคำนวณค่าที่สุเมรุ ประสิทธิภาพของมันก็เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย เจ้านายตื่นเต้นมาก และอยากพัฒนามันต่อ แต่ก็อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ โครงสร้างการขับเคลื่อนของกลไกโบราณมันมีข้อจำกัด ประสิทธิภาพของเครื่องคำนวณค่าไม่สามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้แล้ว เพราะงั้นพวกเราเลยอยากกลับไปที่ฟองเตนเพื่อหาแนวคิดงานวิจัยอื่น แต่เมื่อพวกเรากลับไปถึงฟองเตน จู่ๆก็มีคนแปลกๆคนหนึ่งมาหาคุณ Garcia เขาบอกว่าตัวเองสามารถมอบเงินทุนวิจัยให้คุณ Garcia และช่วยหาผู้ร่วมงานคนอื่นๆให้ได้ แต่คุณ Garcia ต้องแชร์ข้อมูลและแนวคิดการออกแบบทั้งหมดของเครื่องคำนวณค่ากับเขาด้วย อืม เรื่องนี้คุณ Garcia ของของมึงไม่น่าจะมีทางยอมรับอยู่แล้วนะ แล้วฟังดูมันก็ไม่น่าจะใช่คนดีด้วย แปลกๆอ่ะ มีพิรุธนะหล่อนน่ะ อ่ะใช่นะสิ มาถึงก็เอ่ยปากของานวิจัยของคนอื่นแบบเนี้ย นี่มันปล้นกันชัดๆเลยไม่ใช่ไงอ่ะ ใช่ คุณ Garcia น่ะ ปฏิเสธเข้าไปอย่างชัดเจน แต่หลังจากนั้นเหมือนว่าจะมีคนคอยสะกดรอยตามฉันและคุณ Garcia อยู่ตลอดเลยอ่ะ นอกจากนี้ยังยังมีคนแอบไปเข้าไปค้นข้าวของในห้องตอนที่พวกเราไม่อยู่ด้วย แม้ว่าคนคนนั้นจะเก็บของกลับเข้าที่เดิม แต่ก็ถูกคุณ Garcia สังเกตเห็นร่องรอยเข้าอยู่ดีน่ะ แบบว่ามันไม่เนียน เอ้ยน่าน่ากลัวจัง พอไม่ยอมให้ข้อมูลดีๆ เลยมาแย่งเอาไปเนี่ยนะ อันที่จริง พอรู้ว่าห้องถูกค้น พวกเราก็ตัดสินใจว่าจะรีบเก็บเงินไปจากที่นี่ และกลับไปเมืองเพทริคอร์โดยเร็ว ไว้ไปถึงที่นั่นแล้ว พวกเราค่อยติดต่อคนของคลับจินตนาการให้มาร่วมแก้ไขปัญหานี้ด้วยกัน อีกอย่างเมืองเพทริคอร์ก็ <laughs> ถือเป็นถิ่นของคุณ Garcia ด้วย เพราะงั้นสำหรับเจ้านายไม่มีที่ไหนปลอดภัยไปกว่าเมืองเพทริคอร์อีกแล้วล่ะ ตอนแรกพวกเราอยากจะออกเดินทางไปเมืองเพทริคอร์วันนี้ เลยอยากให้พวกคุณช่วยคุ้มกันเราหน่อย แต่นึกไม่ถึงว่าจะได้เจอหมี เอ้ย หมายถึงคุณไคอาเขาที่นี่ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเนี่ย ฉันเลยต้องให้คุณ Garcia พาคุณไคอากลับเข้าเมืองไปก่อน แล้วกูพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหม ดูท่าเราจำเป็นต้องเลื่อนวันเดินทางออกไปก่อนแล้วล่ะ ตอนนี้คุณรีบไปหาคุณ Garcia ก่อนดีกว่า เหมือนอย่างที่ฉันบอกไว้ก่อนหน้านี้ ถ้ามีเพื่อนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างคุณร่วมเดินทางไปด้วย บางทีพวกเราอาจหลีกเลี่ยงบางปัญหาที่ไม่จำเป็นได้ก็ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวจะไปแบบนี้แหละ พวก Garcia กับเอ่อหวานใจเขาคงจะไม่เจออันตรายจริงหรอกใช่ไหม ไม่หรอก ตอนนี้คุณ Garcia ยังอยู่ในเมืองของนครว่าการ Fontaine ที่นั่นมีหุ่นรักษาการหลายตัวคอยลาดตระเวนอยู่ ถ้าพวกเขาคิดจะใช้วิธีรุนแรง กรมการปกครองจะจัดการปัญหาส่วนใหญ่แทนเราเอง ก็คือบ้านเมืองมันมีขื่อมีแป คุณ Garcia จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณไคอาฟัง ส่วนเรื่องหลังจากนั้น ก็ปล่อยให้คุณไคอาตัดสินใจเองก็แล้วกัน เอาเป็นว่าพวกเรารีบกลับไปในเมืองกันเถอะ อืมมันมีที่มาที่ไปเว้ย ที่แท้ story มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็มากินกาแฟอยู่ที่ไอไอร้านตรงนี้แหละ ร้านของอีตาอะไรวะลืมชื่อไปแล้วอะ มาร้านเขาออกจะบ่อยแต่จำชื่อเจ้าของร้านกาแฟไม่ได้แต่เห็นน่าจะนึกออก อ่ะ คนพวกนั้นยังจับตาดูคุณ Garcia อยู่จริงๆด้วย ดูผู้ชายตรงโต๊ะที่อยู่ใกล้ๆเคาน์เตอร์คนที่มีหมวกวางอยู่ข้างหน้านั่นสิ ฉันมั่นใจว่าเขาคือคนที่สะกดรอยตามพวกเราเมื่อหลายวันก่อน เดี๋ยวจะไปเรียกเจ้าหน้าที่นะทางที่ดีแจ้งความเลยไหม แจ้งความก็ดีเหมือนกัน ข้างๆนั้นน่ะมีเจ้าหน้าที่อยู่พอดีเลย ก่อนหน้านี้เราเคยแจ้งเจ้าหน้าที่เมนส์แล้วและเธอก็รู้สถานการณ์ในตอนนี้ของเราดี ฉันเชื่อว่าเธอจะยอมช่วยพวกเรา ถ้ามีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยคนพวกนั้นคงจะไม่กล้าทำอะไรรุนแรงหรอก คุณ ซี ดี เอ็น ไปบอกเจ้าหน้าที่เมนนะส่วนฉันจะไปหาคุณ Garcia เอาละรีบไปกันเถอะ เอ้าตีโดนต้นไม้ เฮ้ยมึงอะไอ้หนุ่ม มึงหรอ ทำไรอะ มานั่งทำอะไรกันกาแฟสั่งกาแฟอะไรมาราคาเท่าไหร่ เฮ้ยมึงอะอ้าวเฮียยืนบนโต๊ะ ว้ายมีเรื่องอะไรอ่ะ อ่าเนียนคิดว่าเนียนนะมึงอะ นี่ท่านพ่อเขาโกรธแล้วนะเขายืนบนโต๊ะนะมึงอะไอสัตว์นี่ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนี่ท่านพ่อยืนบนโต๊ะแล้วนะ ไอ้มีเรื่องอะไรอ่ะอ่ะพูดแค่นี้ใช่ไหมช่างแม่งแล้วกัน คุณออเรสเออจำชื่อได้แล้วจำได้เพราะมาเห็นนี่แหละไอ้เชี่ยเอ้ย เออว่าแต่มีกาแฟใหม่ปะขึ้นแพทใหม่แล้วลืมเช็ค มีมีมีอะไรใหม่ไหมเฮ้ยมี บูส เออบูลซูเฟอร์ ใครอะอาหารของท่านพ่อปะวะ เออไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปเช็คแล้วกันผมยังไม่ได้ทำอาหารประจำตัวของท่านพ่อเลย ไม่รู้ว่าใช่เมนูนี้หรือเปล่าเพิ่งมาเช็คว่ามันมีละโอเคอยู่นี่ เอ่อเดี๋ยวถามเขาหน่อยแล้วกันนะ ยินดีรับใช้คุณซิกดีเอ็นที่รัก แล้วพวกคุณจะทำยังไงต่อ ดูจากตอนนี้พวกเรายังไม่รู้ว่าคนพวกนั้นเป็นใครกันแน่ ถึงพวกเราจะแจ้งความไว้แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสอะไรเลยพวกเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่รู้จะเริ่มสืบจากตรงไหนก่อน อีกอย่างนครว่าการ Fontaine ก็กว้างใหญ่ขนาดนี้พวกเจ้าหน้าที่คงไม่สามารถดูแลพวกเราได้ทั่วถึงหรอก ตอนนี้คุณไคอาก็ถูกลากเข้ามาเกี่ยวด้วยเรื่องมันเลยยุ่งยากขึ้นกว่าเดิม หวังว่าคุณ Garcia จะเกลี้ยกล่อมให้คุณไคอารีบไปจาก Fontaine ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเราก็ยังทำตามแผนเดิมได้นะ Garcia มันดูแบบซึมมากเลยอะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆ งานวิจัยของ Garcia เนี่ยมันพัฒนาต่อไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงยังโดนสต็อกล่ะ ที่ว่าพัฒนาต่อไม่ได้ หมายถึงพัฒนาประสิทธิภาพของมันให้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่ในแง่ของการประยุกต์ใช้งานเครื่องคำนวณค่าเนี้ยยังพัฒนาได้อีกไกล เพียงแต่ว่าคุณ Garcia ไม่ค่อยให้ความสนใจในแง่ของการประยุกต์ใช้งานเลย ฉันคิดว่านี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขาตกที่นั่งลำบากอยู่บ่อยๆ แต่เพราะแบบนี้เขาเลยเล่นเป็นนักวิจัยที่ผิดหวังได้ดีมาก เอา เอา ก็คือ ดูเป็นนักวิจัยที่แบบว่า เฟลอะ ดูดูเฟลได้สมจริงดีอะไม่ใช่นักวิจัยที่แบบว่าประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยทั้งที่ความจริงถ้าประยุกต์ใช้ซะหน่อยมันก็ประสบความสำเร็จแล้วอะ โถเอ้ย Garcia เอ้ยแม่ง เออแล้วเจอกันนะ งั้นรบกวนคุณได้นะ Garcia มึงแม่งน่าสงสารว่ะมากูนั่งเป็นเพื่อน ไหนมีอะไรให้คุยไหม เป็นอะไรไปอ่ะทำไมจู่ๆสีหน้าถึงดูแย่แบบนี้ล่ะ ฉัน ฉันแค่ ไม่มีอะไรหรอกคงเพราะกาแฟมันเข้มเกินไปละมั้ง โธ่ อุตส่าห์ได้เจอแฟนแท้ๆ แม่งดันมาเจอเรื่องแบบ เรื่องที่ ไม่โอเคเกิดขึ้นพอดีเลยก็เลยไม่มีโอกาสได้กระหนุ่งกระหนิงกระจุ้งกระจิ้งกับแฟนนาที ต้องมานั่งหวาดระแวงวิตกกังวล น้องเม้น สวัสดีนะ มีธุระอะไรหรือเปล่า เอ๊ะเสียงยังไงดีวะจริงๆผมเหมือนจะเคยพากเม้นมาก่อนนะแต่ว่ามันมันไม่ใช่เสียงโทนเนี้ยเอาใหม่แล้วกันน่าจะเป็นเสียงโทนแบบหวานๆธรรมดา สวัสดีมีธุระอะไรหรือเปล่าเออน่าจะประมาณเนี้ยผมจำได้ผมเคยพากเขามาก่อนเขาเขามีบทในหลาย quest คือเรื่องมันเศร้าอ่ะเล่าแล้วจะร้องไห้ เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เจ้าหน้าที่เม้นฟัง ที่แท้ ก็เรื่องเกี่ยวกับคุณ Garcia สินะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ พวกเราไปหาเขาด้วยกันเถอะ อย่างน้อยก็ตัดคนน่าสงสัยคนนั้นไปก่อนละกัน เพราะจำได้ว่าตอนพากเม้นอ่ะผมพากด้วยเสียงแบบเสียงธรรมดาไม่ได้เสียงสูง เออไม่ได้ไม่ได้เสียงแบบสูงขนาดนั้นอ่ะ ขอบคุณนะเจ้าหน้าที่เม้นพอคุณมาเจ้าหมอนั่นก็ลุกออกไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไรมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว เจ้านายดูเหมือนว่าพวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วกลับไปยังเมืองเพชรคอแล้วล่ะ ฉันคิดว่าพวกนั้นเริ่มหมดความอดทนแล้วบางทีพวกเขาอาจจะทำอะไรรุนแรงก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจะรายงานเรื่องนี้เอง อีกไม่กี่วันคงได้คำตอบ กรณีที่ดีที่สุด เราสามารถส่งเจ้าหน้าที่สองสามคนไปคุ้มกันพวกเธอได้ แต่กำลังคนของเรามีจำกัด และเรายังต้องดูแลเรื่องในเมืองอีก ดังนั้นเราจึงสามารถคุ้มกันเธอได้ระยะหนึ่งเท่านั้น และไม่สามารถส่งเธอไปที่เมืองเพทิคอร์ได้จริงๆ และกว่าจะถึงตอนนั้น เธอควรย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน และการหารือเรื่องนี้ก็คงใช้เวลา ระยะหนึ่ง เอ่อ ไอเรื่องคุ้มกันเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่เราเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคุ้มกันเอง ขอบคุณมากนะ ถ้ามีคุณร่วมเดินทางไปด้วย คนพวกนั้นต้องไม่กล้าลงมือแน่ แต่คุณไคอาทำงานในคณะละครไม่ใช่เหรอ ถ้าพวกคุณไปเมืองเพทิคอร์แล้วเธอ อ๋อ ฉันก็จะไปกับพวกเขาด้วยนะ อะอะอะไรนะ คุณไคอา ฉันขอร้องจากใจจริง ได้โปรด อย่า Lutong ที่รัก อย่าพยายามโน้มน้าวฉันเลย ฉันไม่เหมือนกับเจ้านายของคุณหรอกนะ ไม่มีใครเกลี้ยกล่อมฉันได้ง่ายๆหรอก บอกไว้เลย แต่แต่พวกเรายังไม่รู้เลยนะว่าจะเจอกับอันตรายอะไรบ้างอะ งั้นฉันยิ่งต้องไปด้วยเลย หรือว่าคุณอยากให้ฉันจากไปพร้อมบทเพลงที่ไม่รู้จบเหมือนคราวก่อนละหืม ยิ่งไปกว่านั้น หัวหน้าคณะละครของเราก็สนใจบทเพลงที่คำนวณแบบนี้มากเช่นกัน ฉันเชื่อว่าเขาก็ต้องสนับสนุนให้เราเดินทางไปด้วยกันแน่ เอาละ ฉันพูดจบแล้ว ต่อไปพวกเราไปที่ไหนกันดีล่ะ เหมือนกับที่สุเมรุเปียบ คุณไออาโอ้ย ลิ้นพัน คุณไคอาปราบคุณ Garcia ซะอยู่หมัดเลยอ่ะ สมแล้วที่เป็นว่าที่มนุษย์เมีย ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อบ้านแล้วอ่ะ ใจกล้าแค่ไหนก็ไม่มีทางชนะมนุษย์เมียได้หรอก ก็อาจจะนะ แต่คุณ Garcia ไม่ได้คิดที่จะเอาชนะตั้งแต่แรกต่างหาก เขาน่ะเป็นพ่อบ้านชั้นยอดเลยแหละ <coughs> Lutong พวกเรารีบหาที่พักที่เหมาะๆกันเถอะ ถ้าให้ดีก็เป็นที่ที่คนเยอะหน่อยแล้วกันนะ ที่ที่คนเยอะ งั้นบางทีพวกเราน่าจะไปที่ งั้นพวกเราไปที่โรงแรมของคณะละครเราดีไหม ที่นั่นน่ะคนเยอะ แถมทุกคนยังรู้จักกันด้วย ถ้ามีคนแปลกหน้าบุกเข้ามา ก็ต้องถูกจับได้ทันที อีกอย่างหัวหน้าคณะของเราก็คงอยากจะรู้เกี่ยวกับเครื่องคำนวณค่าแน่นอน เออ งั้นตามนี้แล้วกัน เยี่ยมไปเลย ทุกปัญหามีทางออกหมดแล้ว อืม ทุกปัญทุกปัญหา งั้นตกลงตามนี้นะ ซี ดี เอ็น ช่วยรับเงินพวกนี้ไว้ด้วยเถอะ ถือซะว่าเป็นการจ่ายเงินค่าคุ้มกันล่วงหน้ากันแล้วกันนะ ถึงจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะออกเดินทางได้ แต่ถ้าถึงตอนนั้นเรื่องทุกอย่างคงต้องรบกวนคุณแล้วล่ะ แต่ทำไมฉันถึงรู้สึก ปัญหาตอนนี้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย โอ้ย จบ quest ชีวิตของเขาอยู่ที่นั่น เป็นที่เรียบร้อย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 แต่ ถึงแม้ว่าจะจบ quest และ ชื่อเสียงเมืองขึ้นแล้วก็จริง แต่เรื่องราวยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ quest นี้จัดว่าเป็น quest ต่อเนื่อง สอง วัน ก็คือวันนี้วันแรกที่เรามาทำและวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเราต้องรีรอ reset วันครับ รอตีสามมันจะมีตอนต่อของ quest นี้อย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมก็จะมาพากย์ให้ฟังกันอีกรอบ เดี๋ยวเรามาเจอกันครับในวันพรุ่งนี้สำหรับตอนต่อของ quest นี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอกลับมาหาคุณยูฟราซี่เพื่อเช็คชื่อ quest นิดนึงตามธรรมเนียมเนาะ เนื่องจากว่ายังไงเราก็ทำเสร็จไปตอนหนึ่งจนชื่อเสียงเมืองมันขึ้นแล้ว และ quest โลกที่เราเพิ่งทำเสร็จไปนั้นก็คือชีวิตของเขาอยู่ที่นั่น ซึ่งแน่นอนว่า quest จบ แต่ว่าเรื่องราวยังไม่จบ เดี๋ยวมันจะมี quest โลกจินตนาการเหนือกาลเวลาและอวกาศต่อในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันครับผมสำหรับ quest นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ตีสามหรือหลังจากนั้นเอาไว้ว่าพรุ่งนี้ก็แล้วกัน แล้วเจอกันครับผม